เด็กชายสิบขวบต้องขโมยยาเพื่อไปให้แม่ที่ป่วยทุกวันเขาจะช่วยได้ไหมท่ามกลางถนนแสนวุ่นวายของเมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์และผู้คนเดินขวักไขว่เด็กชายวัยสิบขวบชื่อพีทเดินผ่านฝูงชนด้วยท่าทางเงียบสงบใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวลแต่ก็พยายามไม่ให้ใครสังเกตเห็นเขาไม่ได้สนใจเสียงร้องเรียกจากเพื่อนๆหรือเสียงที่คุ้นเคยจากการซื้อขายในตลาดที่เปิดอยู่ข้างทาง เพราะในหัวของเขามีเพียงหนึ่งสิ่งที่ทำให้เขาต้องตั้งใจเดินอย่างรวดเร็วแม่ของเขา แม่ของพีทนางกำลังป่วยหนักด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายความเจ็บปวดจากโรคนี้ทำให้แม่แทบจะไม่สามารถขยับตัวได้จากเตียง โดยที่พีทยังคงเห็นแววตาเหนื่อยล้าของแม่ทุกครั้งที่เขาเข้าไปข้างในห้องพีทรู้ดีว่า เขาคือความหวังเดียวของแม่ในตอนนี้แต่สิ่งที่ทำให้เขาหนักใจคือการที่แม่ต้องการยาเพื่อบรรเทาอาการทุกวันยาที่แม่ต้องการนั้นมีราคาที่สูงเกินกว่าที่พีทจะหาได้จากที่ไหนนอกจากร้านขายยาในเมืองที่เขาเดินผ่านเอาทุกวันพีทรู้ดีว่า ถ้าไม่มียาเหล่านั้นแม่ของเขาคงทนไม่ได้เขาไม่มีเงินพอที่จะซื้อยามาให้แม่แต่เขารู้ว่า เขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้แม่ได้มีชีวิตอยู่ต่อไปอีกสักวันในแต่ละวันพีทจะขับเคลื่อนตัวเองไปที่ร้านขายยาเขาไว มักเคยลืมที่จะมองไปรอบๆเพื่อตรวจสอบว่ามีใครสังเกตเห็นเขาหรือไม่เมื่อเขาเห็นว่าร้านมีคนแวะเข้ามาบ้างเขาจะใช้โอกาสนี้หยิบยามาแอบใส่กระเป๋ากางเกงก่อนจะเดินออกไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่ให้ใครเห็นแม้ว่าทุกครั้งที่เขาทำเช่นนี้จะรู้สึกผิด แต่มันคือวิธีเดียวที่เขาจะช่วยแม่ให้มีชีวิตอยู่ได้ต่อไปพีทรู้ว่า เขากำลังทำสิ่งที่ผิดแต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัวที่จะสูญเสียแม่ไปจากเขาคืนนี้ก็เหมือนทุกคืนที่เขานั่งอยู่ข้างเตียงของแม่ในมือของเขาคือยาที่เขาขโมยมาจากร้านขายยาอีกครั้งแม่ยังคงนอนหลับตาพริ้ม แม้จะมีอาการเหนื่อยล้าจากการป่วยแต่ยังคงยิ้มให้กับลูกชายของเธออยู่เสมอพีทมองไปที่แม่และรู้สึกเจ็บปวดในใจเขารู้ว่าเขาทำในสิ่งที่ไม่ควรทำแต่ไม่รู้ว่าจะมีวิธีอื่น ที่จะช่วยแม่ได้หรือไม่เขาเพียงแค่หวังว่าสิ่งที่เขาทำจะทำให้แม่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตต่อไปอีกวัน เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้นพีทตื่นนอนแต่เช้าด้วยความกังวลเขามองไปที่เตียงของแม่ที่ยังคงนอนหลับอยู่แม้จะมีเครื่องช่วยหายใจอยู่ข้างๆแต่เขาก็ยังคงเห็นแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความอ่อนล้าจากการต่อสู้กับโรคร้ายที่ไม่มีทางชนะพีทลุกขึ้นจากเตียงเขารู้ว่าต้องออกไปหาเงินเพื่อซื้อยาให้แม่อีกครั้งหรือจะพูดให้ตรงคือเขาต้องไปขโมยยาจากร้านขายยาเพื่อที่จะพาแม่ไปสู่วันใหม่แม้ในใจของเขาจะเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด แต่ในช่วงเวลาเช่นนี้เขาไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่าการช่วยแม่ให้มีชีวิตอยู่ต่อไป เขาเดินไปที่ร้านขายยาเหมือนทุกวันระหว่างทางเขามองเห็นภาพเด็กๆที่เล่นกันอย่างสนุกสนานแต่เขาไม่สามารถรู้สึกถึงความสนุกนั้นได้เลยมันเหมือนโลกของเขาแยกออกไปจากโลกของเด็กคนอื่นนอนอเขามีภาระหนักที่ไม่สามารถแบ่งปันให้ใครได้เขารู้สึกโดดเดี่ยวและกลัวที่จะเปิดเผยความลับนี้เมื่อถึงร้านขายยาพีทก้าวเข้าไปอย่างรวดเร็วเขามองไปรอบๆเพื่อหาช่วงเวลาที่ร้านไม่ค่อยมีคนลูกค้าที่เข้ามามักจะเป็นผู้ใหญ่ ที่มาซื้อยาในรายการประจำของพวกเขาพีทไม่รอช้าเขากลับหยิบขวดยาออกมาจากชั้นวางขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าหัวใจเขากำลังเต้นแรงขึ้นพีทหยิบยาแอบใส่กระเป๋ากางเกงอย่างรวดเร็วแล้วเดินออกจากร้านอย่างไม่หันกลับไปมอง แต่ขณะที่เขากำลังจะออกจากร้านพีทกลับสะดุดสายตาของชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆเคาน์เตอร์ชายคนนั้นมองมาที่เขาด้วยสายตาที่ทำให้พีทรู้สึกเหมือนถูกจับได้ชายคนนั้นยิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะพูดเสียงเบาๆว่าเด็กหนุ่มคุณต้องการอะไรหรือเปล่า พีทตัวแข็งทื่อไม่รู้จะพูดอะไรเขาพยายามยิ้มและพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะพยายามเดินหนีออกไปจากร้าน แต่ชายคนนั้นยังคงยืนมองอยู่ไม่มีอะไรที่จะหลบหนีได้จากสายตาของเขาพีทรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะถล่มลงมาทับเขาเขาเร่งฝีเท้ากลับบ้านแต่เมื่อมาถึงบ้านเขากลับพบว่าแม่ของเขากำลังนั่งอยู่บนเตียงทำท่าทางเหมือนรออะไรบางอย่างแม่ยิ้มให้เขาและพูดเสียงเบาพีทวันนี้แม่รู้สึกดีขึ้นบ้างหรือเปล่าพีทเกือบจะพูดออกไปว่าไม่ครับแม่แต่เขากลับเก็บคำพูดนั้นไว้ในใจเขาเดินไปข้างเตียงของแม่ และนั่งลงข้างๆด้วยความรู้สึกไม่สบายใจเขาหยิบขวดยาออกมาแล้วตั้งใจจะพูดอะไรบางอย่างแต่คำพูดของแม่ทำให้เขารู้สึก ว่าเขากำลังทำในสิ่งที่ผิดพีท แม่อยากให้ลูกทำตามใจตัวเองนะไม่ต้องทำอะไรที่เกินไปหรอก แม่พูดเสียงอ่อนๆพีทมองหน้าแม่ที่ยิ้มให้เขาแม้ว่าร่างกายของเธอจะอ่อนแอแต่สายตาของแม่ยังคงเต็มไปด้วยความรักความรักที่แม่มอบให้กับเขาทำให้พีทรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังเดินบนเส้นทางที่ไม่ถูกต้องทุกครั้งที่เขาทำสิ่งเหล่านี้เพื่อแม่เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังบิดเบือนคำว่าความรักที่แท้จริง เขาค่อยๆวางขวดยาลงบนโต๊ะข้างเตียง แล้วนั่งลงข้างแม่อีกครั้งความรู้สึกผิดภายในใจพีทยิ่งทวีคูณขึ้นเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าจริงๆแล้วการรักใครสักคนคืออะไรการให้เพื่อความสุขของอีกคนมันคือสิ่งที่ดีหรือเปล่า พีทนั่งอยู่ข้างเตียงของงอแม่ในความเงียบทุกอย่างรอบตัวเขาเหมือนจะหยุดหมุนไปชั่วขณะความคิดต่างๆพันเกี่ยวกันในหัวเขาพยายามหาคำตอบให้กับคำถามที่ลึกลงไปในใจว่าความรักคืออะไรเขาได้ยินคำพูดของแม่เมื่อวานที่บอกให้เขาทำตามใจตัวเองแต่เขากลับรู้สึกว่าเส้นทางที่เขากำลังเดินอยู่นั้นกลับเต็มไปด้วยการโกหก และการกระทำที่ผิดทั้งหัก มดนี้เพื่อให้แม่ได้อยู่ต่อไปอีกวันแม้ว่าท้ายที่สุดมันจะต้องจบลงที่การสูญเสียอยู่ดี ในเช้าวันใหม่พีทตื่นขึ้นมาก่อนแม่เขานั่งอยู่ที่ขอบเตียงหยิบมือลูบไปบนผ้าห่มของแม่เห็นความเงียบสงบบนใบหน้าของแม่ที่ดูอ่อนล้าแต่ในสายตาของพีทกลับมีความหวังบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ทุกวันวันที่เขาดูแลแม่ก็เหมือนเขากำลังสูญเสียตัวตนของตัวเองไปทีละนิดๆเขารู้สึกว่าไม่สามารถใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการได้เลย พีทรู้สึกว่าเขาคงต้องหาทางออกจากวงจรนี้เขาต้องหาวิธีอื่น ในการช่วยแม่ที่ไม่ต้องใช้วิธีผิดๆอย่างการขโมยยาอีกต่อไปเขารู้สึกว่าถึงแม้เขาจะทำอะไรไปแม่ก็ยังคงเจ็บปวดอยู่ดีความรักของเขาที่พยายามจะรักษาแม่มันกำลังพังทลายลงทีละน้อย หลังจากที่แม่ตื่นขึ้นมาพีทจึงตัดสินใจพูดคุยกับแม่เรื่องที่เขากังวลเขาบอกแม่ว่าเขากำลังขโมยยาเพื่อรักษาเธอให้มีชีวิตต่อไปแต่พีทไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับคำตอบที่เป็นไปตามที่เขาหวังไว้พีท ลูกไม่ต้องทำแบบนั้นหรอก แม่พูดเสียงเบาแต่ชัดเจน เธอมองลึกเข้าไปในตาของพีทเหมือนจะเห็นผ่านสิ่งที่เขาซ่อนไว้แม่รู้ว่าเธอรักแม่มาก แต่ความรักที่แท้จริงมันไม่ใช่การทำในสิ่งที่ผิด เพื่อให้คนที่รักอยู่ต่อไป มันคือการยอมรับและให้ความสุขกับเขาในช่วงเวลาที่เรามีอยู่ด้วยกัน คำพูดของแม่ทำให้พีทรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะถล่มลงมาทับตัวเขาเขานั่งลงข้างๆแม่ และเริ่มปล่อยให้น้ำตาหยดลงมารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ฝังลึก ในใจเขาไม่เคยคิดว่าแม่จะพูดเช่นนี้กับเขาแม่ไม่ได้โกรธเขาแต่กลับสอนให้เขารู้ว่า ความรักไม่ใช่แค่การช่วยให้คนที่รักอยู่ได้อย่างไม่สิ้นสุดแต่เป็นการให้ความหมาย ในทุกช่วงเวลาที่เรามีร่วมกัน ในตอนนั้นพีทเริ่มเข้าใจสิ่งที่แม่พูดแม้เขาจะอยากให้แม่อยู่กับเขาตลอดไปแต่เขาก็รู้ดีว่าบางครั้งความรักที่แท้จริงคือการยอมให้คนที่เรารักมีอิสระ ในการเดินทางของตัวเอง และเขาควรยอมรับความจริงนั้นแม้ว่ามันจะทำให้เขาต้องเจ็บปวดวันนั้นพีทไม่ออกจากบ้านไปขโมยยาอีกต่อไปเขานั่งอยู่ข้างๆแม่อย่างเงียบๆและในความเงียบเขาเริ่มเรียนรู้ว่าบางครั้งการให้บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นการทำร้ายคนที่เรารักแต่การให้อีกแบบหนึ่ง อาจจะทำให้เราเรียนรู้ที่จะรักกันมากยิ่งขึ้น แม้ว่าจะยังไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่ทำไปได้ แต่พีทก็เริ่มมีความหวังในตัวเองใหม่ เขาจะหาวิธีช่วยแม่ให้ดีที่สุด ในเวลาที่เหลือแม้ว่าความรักนั้น อาจจะไม่สามารถรักษาชีวิตของแม่ได้ตลอดไปแต่เขาจะทำให้แม่รู้สึกถึงความรักที่แท้จริงในช่วงเวลาที่เขามีโอกาสได้อยู่ด้วยกันเช้าวันใหม่ เริ่มต้นขึ้นในบ้านหลังเล็กที่เงียบสงบแสงแดดลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาอย่างอบอุ่นแต่พีทกลับรู้สึกกอหนาวเหน็บใน ใจความรู้สึกที่เขารู้สึกตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมายิ่งพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อแม่แต่ก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้เลยนอกจากนั่งอยู่ข้างๆแม่ และดูเธอเจ็บ บอดจากโรคร้ายที่กัดกินทุกวันในที่สุด พีทตัดสินใจที่จะไม่ขโมยยาอีกต่อไปแม้ในใจเขาจะยังคงกลัวว่าสิ่งที่เขาทำจะไม่เพียงพอแต่พีทรู้ดีว่า เขาคงต้องหาทางออกที่ถูกต้องแม้บางครั้งเขาจะไม่รู้ว่าจะไปจากจุดนี้ได้อย่างไรแต่เขาก็เริ่มมั่นใจว่า เขาจะต้องหาแนวทางใหม่ ที่จะช่วยแม่ในทางที่ถูกต้องวันนั้นพีทตัดสินใจเดินไปที่ร้านขายยา อีกครั้งแต่คราวนี้เขามีจุดประสงค์ที่แตกต่างออกไป เขาหยุดอยู่ที่หน้าร้านและสูดลมหายใจลึกๆก่อนที่จะก้าวเข้าไปภายในร้านเขาไม่เคยรู้สึกกลัวแบบนี้มาก่อน ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กที่มีความกล้าหาญเท่านี้มาก่อน พีทเดินไปที่เคาน์เตอร์และพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นๆ พี่ครับ ผมอยากขอความช่วยเหลือครับ ผมต้องการยาให้แม่ของผมที่ป่วย แต่ผมไม่มีเงินซื้อ เจ้าของร้านมองเขาด้วยความสนใจและสงสัยในใจพีทเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะถูกปฏิเสธแต่สิ่งที่เขาไม่ได้คาดหวังคือคำตอบที่ตามมา นายไม่ต้องห่วงหรอก เจ้าของร้านกล่าว พร้อมกับยิ้มเล็กน้อย ที่นี่เรามีโปรแกรมสำหรับคนที่ต้องการยาแต่ไม่มีเงินจ่ายถ้านายต้องการเราสามารถให้ยาฟรีได้ พีทตกใจเขามองเจ้าของร้านด้วยความไม่เชื่อแต่ชายคนนั้น อธิบายต่อไปว่าทางร้านมีการช่วยเหลือผู้ที่มีความยากจน โดยการให้ยาฟรีในกรณีที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นคนที่กำลังเผชิญกับภาวะวิกฤต แต่ต้องมีใบรับรองจากแพทย์ ชายคนนั้นกล่าว นายสามารถไปที่คลินิกของเราที่อยู่ใกล้ๆแล้วเอาใบรับรองมาที่นี่เราจะช่วยนายเอง พีทไม่สามารถห้ามน้ำตาที่เริ่มหลั่งไหลออกมา หาเขารู้สึกเหมือนกับเขาได้พบกับแสงสว่างในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ในชีวิตชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาไม่เพียงแค่ช่วยเขาด้วยยาแต่ยังมอบความหวังให้กับเขาในช่วงเวลาที่เขาคิดว่าไม่มีทางออกพีทออกจากร้านขายยาและมุ่งหน้าสู่คลินิก ในทันทีเขารู้ว่าแม่ของเขาต้องการยาเพื่อบรรเทาอาการและเขาก็พร้อมที่จะไปขอความช่วยเหลือจากทุกคนที่สามารถช่วยเขาได้โดยไม่ต้องพึ่งการขโมยยาอีกต่อไป เมื่อถึงคลินิกพีทพบกับแพทย์ที่เข้าใจความทุกข์ของเขาและยินดี ให้การช่วยเหลือหลังจากที่พีทบอกเล่าถึงสภาพของแม่และปัญหาทางการเงินที่เขากำลังเผชิญแพทย์ได้ออกใบรับรองให้เขาและบอกให้เขากลับไปที่ร้านขายยาอีกครั้งเพื่อรับยาขณะเดินกลับบ้านพีทรู้สึกเหมือนตัวเองได้มีโอกาสใหม่ในการช่วยแม่ในที่สุดเขาก็สามารถทำสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่ต้องพึ่งการโกหกหรือการกระทำที่ผิดพีทเริ่มเข้าใจว่าความรักไม่จำเป็นต้องทำในสิ่งที่ผิดเพื่อรักษาคนที่เรารัก ให้มีชีวิตอยู่สิ่งที่สำคัญคือการหาหนทางที่ดีที่สุด ในการช่วยเหลือกัน เมื่อพีทกลับถึงบ้านเขานำยาที่ได้มาให้แม่อย่างดีใจแม้ว่าความเจ็บปวดของแม่จะยังคงอยู่แต่ในที่สุดพีทก็เริ่มรู้สึกถึงความหมายของการรักใครสักคน มันไม่ใช่แค่การยืดเวลาให้เขาอยู่แต่เป็นการให้โอกาสที่ดีที่สุด ในช่วงเวลาที่เรามีและพีทรู้สึกว่าการช่วยเหลือแม่ในวันนี้ทำให้เขาได้เติบโตเป็นคนที่เขาต้องการเป็นคืนนอนหนึ่งในห้องที่มืดสลัวของบ้านพีทนั่งอยู่ข้างเตียงของแม่ร่างกายของแม่ยังคงซบเซาแต่ใบหน้าของเธอที่เคยมีแววเศร้าหมองกลับมีความสงบเย็นราวกับได้สัมผัสกับความอบอุ่นบางอย่างพีทมองแม่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความเจ็บปวดเขารู้ว่าเวลาที่เหลืออยู่กับแม่อาจจะไม่มากนัก แต่ในวันนี้เขาได้ทำสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาสามารถทำได้แม่ยิ้มให้พีทเล็กน้อยและพูดเสียงเบาลูกทำให้แม่ภูมิใจมาก พีทแม่รู้ว่าลูกทำเพื่อแม่มากแค่ไหน พีทจับมือแม่อย่างเบามือน้ำตาของเขาหยดลงบนฝ่ามือของแม่เขากลั้นน้ำตาเอาไว้แต่ไม่สามารถปิดบังความรู้สึกได้ความรู้สึกผิดที่เขาเคยมีมันค่อยๆจางหายไปแทนที่ด้วยความรู้สึกโล่งใจแม้ว่าเขาจะยังคงรู้สึกกลัวที่จะสูญเสียแม่ไป แต่ตอนนี้เขาก็รู้ว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว แม้วันหนึ่งแม่จะต้องจากไป แต่พีทก็จะเก็บทุกช่วงเวลาที่ได้อยู่กับแม่เอาไว้ในหัวใจเขาเข้าใจแล้วว่าการรักใครสักคนไม่ใช่แค่การพยายามทำให้เขาอยู่ต่อไป แต่เป็นการทำให้เขามีความสุขในเวลาที่เขายังอยู่และไม่ต้องรู้สึกผิดในการช่วยเหลือกัน หลังจากที่พีทกลับจากคลินิกในวันนั้นเขากลับมาที่บ้านและเริ่มดูแลแม่ด้วยความรักและความเอาใจใส่เขารู้ว่าแม่ต้องการการสนับสนุนในช่วงเวลานี้ไม่ใช่แค่ยาแต่เป็นการอยู่ข้างๆแม่ในช่วงเวลาที่เหลือเช้าวันหนึ่งแม่ตื่นขึ้นมาและมองไปที่พีทด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นพีทแม่อยากบอกลูกว่าขอบคุณนะที่อยู่กับแม่เสมอแม่รู้ว่าเวลาของเรามีไม่มาก แต่แม่ก็มีความสุขที่สุดแล้วที่ได้เห็นลูกเติบโตขึ้นเป็นเด็กดีอย่างที่แม่หวัง น้ำเสียงของแม่ที่เปล่งออกมานั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรักพีทรู้สึกถึงความหมายที่ลึกซึ้งจากคำพูดนั้นเขากำลังสูญเสียบางสิ่งบางอย่างแต่เขาก็เข้าใจแล้วว่าความรักไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใหญ่โตความรักคือการให้ความหมายในทุกการกระทำแม้ในช่วงเวลาที่มันสั้นที่สุด พีทยิ้มให้แม่อย่างจริงใจแม่ ผมจะอยู่กับแม่เสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะจำคำแม่ทุกคำที่พูด และจะทำตามที่แม่สอนไว้ แม่ยิ้มกลับและหลับตาลงอย่างสงบร่างกายของเธอค่อยๆทรุดลงจากการต่อสู้กับโรคร้าย แต่ในใจของพีทเขารู้ดีว่าแม่ได้มอบบางสิ่งบางอย่างให้เขาแล้ว ความรักที่ไม่มีวันจางหาย เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าความเจ็บปวดที่พีทต้องเผชิญยังคงอยู่ในใจแต่เขากลับเริ่มรู้สึกว่า เขากำลังหายใจได้ลึกขึ้นทุกการกระทำของเขาที่ทำเพื่อแม่ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน มันก็มีความหมายและมันช่วยให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นในทุกๆวัน พีทรู้ว่าแม่จะต้องจากไปในไม่ช้าแต่เขาก็ไม่รู้สึกท้อแท้เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าการรักใครสักคนคือการให้ความสำคัญกับทุกช่วงเวลาที่มีไม่ว่าจะมากหรือน้อย และพีทจะเก็บความรักนั้นไว้ในใจตลอดไปคืนนี้พีทนั่งอยู่ข้างเตียงของแม่อีกครั้งโดยไม่พูดอะไรเลยแต่ในความเงียบเขารู้ว่าแม่ได้ให้สิ่งที่สำคัญที่สุดแก่เขานั่นคือความรักที่แท้จริงความรักที่ไม่ต้องการการตอบแทนแต่เป็นการให้โดยไม่หวังสิ่งใด และในที่สุดพีทก็รู้ว่าเขาได้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดให้กับแม่แล้วเขาได้ทำให้แม่รู้สึกถึงความรักในทุกการกระทำที่ เขาเลือกแม้จะไม่มีคำพูดมากมายแต่ความหมายในนั้นก็ลึกซึ้งเกินกว่าที่เขาจะบอกออกมาได้เช้าวันหนึ่งแสงแดดอ่อนๆลอดผ่านหน้าต่างบ้านหลังเล็กแม่ของพีทยังคงนอนอยู่บนเตียงสภาพร่างกายที่อ่อนแอลงทุกวันทำให้พีทรู้สึกถึงการสูญเสียที่กำลังจะเกิดขึ้นเขานั่งอยู่ข้างเตียงมองแม่เงียบๆน้ำตาที่เก็บไว้ในใจมันเริ่มไหลออกมาไม่สามารถหยุดได้เขาไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่านี้นอกจากให้ความรักและความเอาใจใส่ที่แม่ต้องการ ในวันนี้พีทไม่ต้องการให้แม่รู้สึกโดดเดี่ยวแม้จะรู้ดีว่ามันเป็นเวลาที่ไม่นานพีทกุมมือของแม่ไว้แน่นรู้สึกถึงความอบอุ่นที่มันยังคงอยู่ในมือที่สั่นเทาของแม่แม้จะไม่พูดอะไรแต่ทั้งสองก็เข้าใจกันอย่างลึกซึ้งแม่ผมจะทำให้ดีที่สุดพีทพูดออกมาด้วยเสียงสั่นๆผมจะรักแม่จนถึงที่สุดเขาก้มหน้าลงและปล่อยให้น้ำตาหยดลงบนมือของแม่เขารู้ว่า เขาทำได้ดีที่สุดแล้วแต่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่ามันไม่เพียงพอ แม่ขยับมือเล็กน้อยและเปิดตามองพีทด้วยความอ่อนโยนเสียงของแม่เบาลงมากแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นพีท แม่รักลูกมากนะ เธอพูดไปอย่างช้าๆแต่ทุกคำที่ออกจากปากแม่กลับเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้งสิ่งที่ลูกทำให้แม่ทุกวันนี้มันมีค่าเกินกว่าที่แม่จะบอกได้ มันทำให้แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก พีทยิ้มออกมาบางๆแม้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดความรักที่แม่มอบให้มันทำให้เขาเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงคือการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนมันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่มันคือการอยู่ข้างๆและให้กำลังใจในทุกช่วงเวลาที่เรามี ในวันนั้นหลังจากที่แม่หลับไปอย่างสงบพีทกลับไปนั่งที่มุมหนึ่งของบ้านไม่รู้จะทำอะไรต่อไป แต่เขารู้ว่าในที่สุดเขาก็สามารถทำให้แม่รู้สึกถึงความรักในทุกการกระทำของเขาแล้ว เขาได้เรียนรู้จากแม่ว่าการรักไม่ใช่การยื้อเวลาไว้ให้ยาวนานแต่เป็นการทำให้ทุกช่วงเวลาที่เรามีมีความหมายพีทลุกขึ้นเดินออกไปที่สวนหลังบ้านเขาอยากให้ตัวเองได้อายุในที่ที่สงบเพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นเขามองไปที่ท้องฟ้าและปล่อยให้ความคิดต่างๆไหลผ่านไปเขารู้ดีว่าเขาต้องเผชิญกับความสูญเสียที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่เขาก็เริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่ใช่การหลีกหนีจากความเจ็บปวดแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะยอมรับมันและหาวิธีที่จะ มีชีวิตต่อไปแม้เมื่อเผชิญกับความสูญเสียวันถัดมาพีทนั่งข้างแม่อีกครั้งเขายิ้มให้แม่และพูดออกมาอย่างมั่นใจแม่ครับผมจะไม่เสียใจแล้วนะผมจะเก็บทุกช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันในใจเขาหยิบมือแม่ขึ้นมาจูบอย่างอ่อนโยนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมจะรักแม่ตลอดไปแม่ยิ้มอย่างเบาๆและหลับตาลงอย่างสงบคำพูดของพีททำให้เธอรู้สึกถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ ในใจของลูกชายคนนี้และในที่สุดเธอก็หลับไปอย่างมีความสุขความเจ็บปวดที่ค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงความสงบในหัวใจของทั้งสองคนในที่สุดความตายก็มาเยือนแต่พีทไม่ได้รู้สึกถึงการสูญเสียในลักษณะที่เขาคิดเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการสิ้นสุดเขารู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับตัวเองเพราะเขาได้รับการสอนให้รู้ว่าความรักไม่ใช่การยื้อเวลาแต่เป็นการสร้างความหมายในช่วงเวลาที่มีอยู่พีทจะเดินต่อไปด้วยความรักที่แม่ได้มอบให้แม้ว่าแม่จะจากไปแล้วแต่ทุกๆสิ่งที่แม่ทำและคำสอนของแม่จะยังคงอยู่ในใจของพีทตลอดไปเขาจะรักษาความรักที่แท้จริงนี้ไว้ในทุกย่างก้าวที่เขาก้าวไปข้างหน้า